ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจาดอนซานโชอยู่ๆเจ้าตัวปิด account ส่วนตัวค่ะ การปิด Account Instagram ส่วนตัวณเวลานี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นการทิ้งเครื่องหมายคำถามให้กับบรรดาแฟนๆ แล้วก็นักข่าวเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าไม่มีใครรู้นะคะว่าจาดอนซานโชเนี่ยปิดเพราะอะไร ปิดหลังจากที่มีการเคลียร์ใจกับเอริกเทนฮากแล้วหรือเปล่า หรือยังไม่ได้เคลียร์ใจแต่ปิดไปแบบดื้อๆเรื่องนี้น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากค่ะ แต่ตามรายงานก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งโรมาโน่เนี่ยได้มีการรายงานออกมาว่าทางด้านของจาดอนซานโชนะคะ ถูกเอริกเทนฮากลิฟสิทธิ์ต่างๆนะคะ ของทีมชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการใช้โรงอาหาร การใช้โรงยิมนะคะเจ้าตัวคือโดนลิฟทั้งหมด ทางเดียวที่เจ้าตัวจะได้กลับเข้าสู่ทีมใหญ่คือต้องมีการขอโทษเอริกเทนฮากแบบจริงใจค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวก็จะเพิกเฉยกับเรื่องราวดังกล่าวนะคะ และตามรายงานของพอลเฮิร์ตค่ะ ได้มีการรายงานออกมานะคะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ทางด้านของสมาคมฟุตบอลอาชีพหรือ พี เอฟ เอ ได้มีการเข้ามาไกล่เกลี่ยกันเรื่องนี้นะคะ แต่สถานการณ์ของจาดอนซานโชกับเอริกเทนฮากหรือกับ manchester united ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ เรื่องของจาดอนซานโชกับ manchester united นี่คือยังซีดกันแบบไม่หยุดเลยนะคะ เพราะว่าเอริกเทนฮากเขาก็เป็นกุนซือที่มีกฎของเขาอะเนาะส่วนจาดอนซานโชถ้าหากว่าอยากจะกลับเข้าสู่ทีมก็ต้องมีการขอโทษเอริกเทนฮากอย่างจริงใจแหละ เพราะว่ามันก็ส่งผลกระทบต่อทีมเนาะเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้ ยังไงก็ขอให้เคลียร์ใจกันโดยดีนะคะ